โรงเรียนวัดหนองพยอม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สี่ บ้านหนองพยอม ตำบลชุมแสงสงคราม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายรอบสุขคำล่า อักษรย่อของโรงเรียนคือ ว พ สีประจำโรงเรียนคือ สีน้ำเงิน และสีขาว คำขวัญของโรงเรียนคือ มีความรู้ คู่คุณธรรม นำวินัย ใฝ่กีฬา อัตลักษณ์ของโรงเรียนคือ ออมทรัพย์ในวันนี้ เพื่อชีวิตที่ดีในวันหน้า เอกลักษณ์ของโรงเรียนคือ มินิฟาร์ม วิสัยทัศน์ของโรงเรียนวัดหนองพยอม โรงเรียนวัดหนองพยอม มุ่งเน้นการจัดการศึกษาให้ได้ตามเกณฑ์มาตรฐาน ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นคนดี มีคุณธรรม รักความเป็นไทย ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การจัดการเรียนการสอนในโรงเรียน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปด คน แบ่งเป็นนักเรียนชาย หนึ่งร้อยสิบเก้า คน และนักเรียนหญิง แปดสิบเก้า คน ปัจจุบันโรงเรียนวัดหนองพยอม มีจำนวนบุคลากรทั้งสิ้น ยี่สิบ คน แบ่งเป็นผู้บริหารสถานศึกษาจำนวนหนึ่งคน ข้าราชการครูจำนวน สิบสอง คน พนักงานราชการจำนวนหนึ่งคน ครูอัตราจ้างจำนวนสี่คน นักการภารโรงจำนวนหนึ่งคน ครูธุรการจำนวนหนึ่งคน มีจำนวนห้องเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด ห้องเรียน ห้องเรียนพิเศษจำนวน แปด ห้องเรียน โรงเรียนวัดหนองพยอมได้ดำเนินการจัดการศึกษาตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มุ่งให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ โดยมีเป้าหมายให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง ดีและมีความสุข ซึ่งเกิดจากปัจจัยด้านการบริหารจัดการ โดยมีผู้นำที่เข้มแข็ง นำพาสถานศึกษาให้ไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ เพื่อพัฒนาผู้เรียนอย่างยั่งยืน ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนด้วยวิธีที่หลากหลาย เหมาะสมตามศักยภาพของผู้เรียน ให้เป็นผู้ที่มีความรู้ ความสามารถ และทักษะที่จำเป็นในการดำรงชีวิต ด้านการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้ผู้เรียนได้เกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้เกิดทักษะและคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีความสามารถในการอ่าน คิด วิเคราะห์ และสามารถพัฒนาตนเองได้อย่างรอบด้าน ด้วยปัจจัยทั้งสามด้าน ส่งผลให้เกิดกิจกรรม และผลงาน ความภาคภูมิใจ เป็นที่รู้จักต่อสาธารณชน อย่างกว้างขวาง ดังนี้ โรงเรียนวัดหนองพยอม ได้ผ่านการประเมิน เป็นต้นแบบโรงเรียนดี ประจำตำบลที่ยั่งยืน เป็นโรงเรียนแบบอย่างการจัดกระบวนการเรียนการสอน และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยโรงเรียนวัดหนองพยอมได้ผ่านการคัดกรอง เป็นสถานศึกษาพอเพียงที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศระดับประเทศ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการประเมินให้เป็นโรงเรียนที่มีการขับเคลื่อน วงล้อเด็กดี สู่วิถีคุณธรรม เป็นโรงเรียนสุจริต โรงเรียนวิถีพุทธ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข และเป็นโรงเรียนปลอดขยะ นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขัน การพูดสุนทรพจน์ ภาษาญี่ปุ่น ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่หกสิบหก นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญเงิน กิจกรรมการแข่งขัน ขับร้องเพลงไทยลูกกรุง ชาย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ครั้งที่หกสิบเจ็ด และนักเรียนโรงเรียนวัดหนองพยอม ยังได้เข้าร่วมการแข่งขัน งานศิลปหัตถกรรม นักเรียนระดับภาคในทุกๆปี ด้วยความมุ่งมั่นปลูกฝัง ดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดของคณะครูทุกท่านในโรงเรียน การติดตามผลการเรียนนักเรียนเป็นรายคน การประชุมปรึกษาหารือผู้ปกครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ในวันนี้ นักเรียนโรงเรียนวัดหนองพยอม เป็นนักเรียนที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์